พี่แลตาย เห็นไหมล่ะ สีเนี่ยตอนสีเนี่ยฉลาด
สี สีไฟแรงเกินไปหรือเปล่าฮะ
ใครเข้าใกล้ใครไม่ได้เลย
สี สีมาที่นี่ทำไม
ฉันอุตส่าห์เนี่ยเห็นไหมตอนเขาประชุมรักกันฉันอุตส่าห์ไม่ไปอยู่ในนั้นฉันอุตส่าห์ไปอยู่ตรงนี้ฉันไปอยู่ตรงหน้าพี่เนี่ยพี่เห็นไหม
สี ก็ใช่อะสิ สีทำแบบนี้ได้ยังไง
พี่แหล่ใจ
สีก็น่าจะรู้อยู่
เวลาพูดมองหน้าฉันด้วยนะ
อะ
มองหน้าฉันด้วยเวลาพูดอ่ะ
อ๋อ
อย่ามองแต่นม
หน้าสีอยู่นี่เหรอ
เออ
ใครบอกว่ามองไม่ได้มองซะหน่อย
แหม
สีไม่เอารางวัลใช่ไหมจะได้เอาแทน
เอาสิ ขอบคุณคุณอาด้วยนะ
รู้รู้สึกสีจะขาดแคลนนะช่วงนี้ช็อตเหรอ
ช็อตหงิกเลยแหละ หงิกเหมือนกันทั้งโรงไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอก
สีมีอะไรหรือเปล่า
สีรักพี่อ่ะ พี่ช่วยมาเป็นแฟนสีได้ไหมอ่ะ
เป็นแฟนอะไรกันเราทั้งสองคนเนี่ยอยู่สำนักดาบถูกเลี้ยงดูมาคู่กันตั้งแต่เล็กจนโตจะให้เราสองคนเนี่ยมาเป็นแฟนกันเนี่ยเห็นที่คงไม่ได้หรอกนะ
นี่หลายคืนแล้วนะทำไมต้องให้ง้องอนกันอยู่แบบนี้ล่ะฮะ ไม่เอากูสักทีเนี่ยเป็นอะไรกันวะฮะกูไม่ดีตรงไหนวะเนี่ยฮะ โยกโยยึกยักเหมือนไม่อยากดาวยั่วละเมอละเมอเยอะหัวไอเนี่ยห้อย
ไม่รู้ได้ไงว่าห้อย
ทำไมอ่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ห้อยก็ได้นะ
อย่าบอกนะว่าพี่ไม่เคยห้อยแล้วพี่ผงาดตลอดเวลา
พังงาดตลอดเลยพี่อะ
จริงเหรอ
จริง จะดูไหม
โยกโยยึกยักเหมือนไม่อยากดาวยั่วละเมอละเมอเยอะหัว
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่เห็นตัวแค่นี้นึกว่าอีนี่เล็กน้อยขนาดปลาซอยปลาซา
ทำไม
พี่สู้กันไหม ฉันละไม่มองเมียมาลงเล่นผัวเมียกันไหม
อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย น่าเกลียดนะ
กับยอดยายีอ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 ี
ตรงไหนอะ
หาไม่เจอเลยเหรอ กับยอดยายี ตัวใหญ่แล้วพี่จะ
อะไรของเธอเนี่ย
ติดใจพี่จ๋า ใช่หลอกให้หลงนางกองลิเก ใหญ่กว่าชามแปลใส่ปาก
พี่บอกว่าอย่า นะคุณผู้หญิง พี่พูดจริงๆจากใจ ถึง นมน้องจะใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละชาโอ้โห
พูดผิด พูดผิด
เป็นลิเกเป็นพระเอกนะเนี่ย
ขอโทษที
นมนมเนี่ยแบนหัดแบบเซ็นเซอร์บ้าง
ไม่ใช่ ก็แต่งตัวให้มันมิดชิดหน่อยสิ
เอ้าพี่ฉันทำนมมาเนี่ยอยากจะโชว์เขาจะมาใส่ปิดนมแล้วจะทำนมมาเพื่อ
ก็สายตามันต้องจ้องไง
จะเป็นผู้หญิงเปิดเผย
ถึงหน้าน้องจะใส่ พี่ไม่หวั่นไหว โหยหา จานน้องมันเก่า เหม็นข้าวเกอะพี่กลวงจะเลิก ขึ้นลาง จะทำตัวน่าเกลียดกลับไปดีกว่า
ฉันไม่กลับ
ถ้าเธอไม่กลับฉันไปเอง พี่บอกให้ปล่อยไง
ฉันไม่ปล่อย
พี่บอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อยวันไหนวันไหนอ่ะฉันก็ฟาวทุกทีไม่เคยเลยที่จะได้พระเอกเป็นผัวสักคนหนึ่งได้ไหมฮะ
บอกให้ปล่อย จะปล่อยไม่ปล่อย
มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยขอทดลองก่อนทดลองงานเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเดี๋ยวกูเลิกเองกูจะไม่ตามง้อมึงเลยกูไม่ตื้อด้วย
ติด ติด ติดใจไม่รู้เท่าไหร่
นะ นะ
โธ่
เฮ้ย
จะปล่อยไม่ปล่อยเนี่ย
ไม่ปล่อย
จะปล่อยไม่ปล่อย
ไม่
ไม่ปล่อยอย่างนั้นเหรอฮะ
แหม
สู้มือเหรอ
แหม มาได้เลยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย
เนี่ย เล่นลิเกอย่างนี้ไงฮะ
อะไรอะ
ทับทางกันแล้วทับทางกันเองเล่นลิเกเป็นพระเอกเนี่ยลงไหนลงนั้นแม่เดี๋ยวมันก็หันมาไม่พอใจมันก็ตบตบนางโกงลิเกเนี่ย
ก็เขาเล่ามาแบบนี้
อ้าวจะมาเล่าแบบนี้หนูเป็นคนเล่นไม่ตรงเรื่องหนูลันเรื่อง
แล้วจะทำอะไรเนี่ยฮะ
อ้อถ้าเกิดว่าจะตอบแบบนี้มันก็ทับทางคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วก็วันนี้จะขอสู้จะเอาพระเอกมาเป็นผัว
จะสู้แบบไหนกันฮะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย
โอ๊ย โอ๊ย
ไป แหม
โอ๊ยปวด ปวดท้อง
ยากเย็นนักเนี่ยแค่จะเป็นผัวนางกองเนี่ยยากเย็นกันเหลือเกินฮะ
เนี่ย
ฮะ
จะจะทำอะไรอ่ะ
อ้าวถึงขนาดนี้แล้วพี่อย่ามาถามว่าหนูจะทำอะไรพี่ฮะพี่พูดว่าอะไร
ก็คือเออเดี๋ยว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 
ฮะ
นี่
ถามอะไรไม่ค่อยได้ยินเลยหูไม่ดีพักนี้เป็นไรไม่รู้หูตึง
มันตรง เบี่ยงเบี่ยงขวาหน่อยได้ไหม
อะไรเบี่ยงขวา
เมื่อกี้มันตรงไป
อ๋อตรงไปเหรอ
เดี๋ยวมันผลุบเข้าไปแล้วมันจะแย่นะ
อืมหนูไม่ได้เป็นตัวดึงดูดขนาดนั้นแรงโน้มถ่วงของโลกมันไม่เท่ากันเวลาพูดอะไรให้มัน
ขอร้อง ปวดท้องเดี๋ยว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 
นิดนะ
โทษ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  อย่าลูก
อืม
นิ่งไว้
อืม
นิ่งเตะนิ่งเตะ
อืม
ว้าว
หนู เนี่ยพระเอกดังเลยนะจะกินก็กินวันนี้ซะเลยวันอื่นไม่ได้แดกแล้วรีบแดกซะวันนี้เลยของตกค้างมากๆไม่ดีลูกกินซะกินซะกินซะ
นี่เธอทำอะไรเนี่ยสี
ของอร่อยของสดไม่ใช่ของแก่ของเหี่ยว
ทำไมที่นี่มันเหี่ยวเหรอ เนี่ย ทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูจะไม่มีแรงแล้วนะ
ฉันจะป้าพี่ไง เจ้าพี่มาเป็นผัวฉันไง
จะเป็นผัวจริงเหรอ
จริงสิ
ตั้งหลักเลย
ฮะ
ตั้งหลัก
เอาเดี๋ยววันนั้นมึงก็หลอกกูเดี๋ยวทุบหน้าหงายเลย
วันนี้ไม่หลอกจริงๆปวดท้องนี่
วันนั้นก็หลอกให้กูจูบไอ้ก๊อฟซะโอ้โห
เธอ
เนี่ยเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นวันวันนี้ไอ้ก๊อฟตามไม่หยุดเลยมันนึกว่ากูจะเอามันจริง
เธอต่อยท้องฉันนะเธอต่อยท้องฉันฉันก็ต้องเจ็บท้องลุกมันจุกมันลุกไม่ไหวอยู่แล้วไปไหนไม่ไม่ได้เลยจะรอแต่เธอคนเดียวสีจ๋า
จุกจุกเหรอจุก จ๋า
สีไปนับหนึ่งสองสามไกลๆแล้วสีก็วิ่งมานะ
นับอีกแล้ว นับอีกแล้วเดี๋ยวถ้าแม่งหลอกกูน่าจะฟันหน้าแม่งให้ดู
ส
เป็นพียานนะเดี๋ยวจะมาหลอกดูอีกเดี๋ยววันนี้งานหน้าเจอกันที่นี่นะจะฟันหน้ามาให้ดู
สีมายังอ่ะ
สีมาแล้วจ้ะพี่จ๋า
ไม่ไหวแล้วเนี่ยเร็ว
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่สี่ เอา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 
ขาสั้นว่ะไอ้ห่าเอ้ยขาสั้นชิบหายกูนี่เกิดมาเหมือนพิการ ตัวเลยหลักกิโลมาหน่อยเดียวเอง เอาแล้วนะ กูว่าแล้วเชียวโอ้ยอีเลไซ อีเลไซจะฝันหน้าให้ดูให้ดูนะ